สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนามาอัปเดตข่าวสารของสโมสรกันนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 13 เมษายน 2563 ก็จริงๆวันนี้เป็นวันสงกรานต์ใช่ไหมแต่ว่าก็ด้วยนโยบายรัฐบาลนะครับหลายคนก็น่าจะไม่ได้ไปเล่นน้ำที่ไหนนะอาจจะเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะครับแต่ว่าบางคนก็น่าจะต้องออกไปทำงานอย่างเช่นผมในวันนี้นะครับก็มาพูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับประเด็นข่าวที่น่าสนใจวันนี้ก็มีติดตามสถานการณ์เหมือนเดิมครับหลายคนถามว่าเรื่องราวของเนย์มาร์เป็นยังไงบ้างวันนี้ก็มีอัปเดตนะครับรวมไปถึง ประเด็นที่เชื่อมโยงนะเกี่ยวกับเรื่องของระบบเศรษฐกิจนะครับหลังจากที่มันมีผลกระทบจากไวรัสโคโรนาเนี่ยมันทำให้วงการฟุตบอลก็ได้รับความเสียหายพอสมควรนะโดยเฉพาะนะครับเรื่องเกี่ยวกับเงินในการเสริมทัพแล้วก็ค่าตัวนักเตะบางคนเนี่ยมันอาจจะมีค่าตัวที่ถูกลงมาเนย์มาร์เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยววันนี้มาติดตามนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้มากที่สุดณเวลานี้ใครที่สนใจร่วมสนุกนะครับอยากตื่นเต้นเร้าใจก็เชิญคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับใน description แล้วก็ใครที่มีอาการปวดหลังปวดเอวปวดเข่าครับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับหาซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่ในภาพนี้ได้เลยนะครับตอนนี้ก็ใครที่ นอนเฉยๆอยู่ที่บ้านนี่อาจจะมีอาการนะครับก็สั่งไปใช้งานกันได้นะอ่ะโอเคนะครับข่าวของเราวันนี้ครับไปดูกันที่บทสัมภาษณ์ นะเป็นนักเศรษฐศาสตร์ครับชาวอิตาเลียนมีชื่อว่า นี่ครับ ชื่อว่ามาโกเบลลินาโซนะครับเป็นนักเศรษฐศาสตร์ชาวอิตาเลียนเขาก็ออกมาคาดการณ์เกี่ยวกับผลกระทบที่วงการฟุตบอลจะได้รับเกี่ยวกับไวรัสโคโรนาก็บอกว่าการเซ็นสัญญากับนักเตะที่มีมูลค่ามากกว่า100ล้านยูโรเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบ ภาพที่ค่อนข้างห่างไกล นะที่จะสามารถทำได้นะครับเป็นความทรงจำที่ห่างไกลนะเขาให้สัมภาษณ์เอาไว้ นะครับเขาบอกว่าหลังจากที่มีผลกระทบเนี่ยมันจะทำให้วิกฤต นะเรื่องของ เนย์มาร์เอฟเฟกต์นะครับเกี่ยวกับค่าตัวพุ่งเงินเฟ้อ นะหลังจากที่มันเกิดการที่เปเชมาฉีกสัญญาเนย์มาร์จำนวน222ล้านยูโรไปจากบาร์เซโลนาเนี่ย ไอ้วิกฤตเนย์มาร์ตรงเนี้ย มันจะหายไปนะครับตลาดการซื้อขายนักเตะจะกลับมา มีเขาเรียกว่าช่องเลนส์ของจำนวนเงินเนี่ยที่มันน้อยลงนะครับค่าตัวที่มันดูจะโอเวอร์หลายๆคนในระดับแบบโอ้โห150 200 ล้านยูโรมันจะต้องถูกลงมานะด้วยปัจจัย demand supply ของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับเขาบอกว่าหลายๆสโมสรเนี่ยอาจจะมีความต้องการที่จะขายนักเตะของตัวเองเพื่อเอาเงินค่าตัวเนี่ยมาโปะในส่วนที่ได้รับผลกระทบจากไวรัส COVID-19 นะครับแต่ นะความต้องการของฝั่งผู้ซื้อไม่สามารถซื้อได้ในราคาที่แบบระดับเกิน100ล้านยูโรมันก็เป็นเรื่องปกติที่ตลาดมันจะปรับเปลี่ยนให้เข้ากับ นะครับความต้องการของผู้ซื้อนะดังนั้นค่าตัวนักเตะต่างๆที่เรามองว่าหลายๆคนเนี่ยมันอาจจะแพงจนแบบโอเวอร์อาจจะถูกลงมานะซึ่งเขาก็พูดเอาไว้ว่าเนย์มาร์เนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับแล้วก็พูดด้วยว่าในเคส นะอย่างที่แบบซื้อ100ล้านยูโรในการจ่ายค่าตัวอุสมานเดมเบเล่ที่บาร์เซโลนาเคยทำเนี่ย มันจะถูกลงมาประมาณ 30% นะครับยกตัวอย่าง นะ อย่าง ฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับจากเดิมที่เราคิดว่าค่าตัวของคูตี้เนี่ยจะขายได้100ล้านยูโร 30% ถูกลงก็คือเหลือ70ล้านยูโรให้นึกภาพตามแบบนี้นะครับส่วนในเคสของเนย์มาร์สมมุติว่าเปเชตั้งค่าตัวเอาไว้180ล้านยูโรลดลงมา 30% อาจจะเหลือสักประมาณ140กว่าล้านยูโร อันนี้คือกลไกของตลาดที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับอันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ นะการแสดงความคิดเห็นจากนักเศรษฐศาสตร์ชาวอิตาลีมาโกเบลินาโซ นะครับก็เดี๋ยวติดตามดูกันต่อว่าจะลดลงมาถูกลงจริงๆหรือเปล่า นะครับส่วนอีกข่าวหนึ่งครับมีรายงานจากสื่อในเยอรมนีนะครับบิลนะเขาบอกว่า คิงส์ลีย์โกมันครับ ปีกของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเป็นหนึ่งใน option สำหรับบาร์เซโลนาเนี่ยครับเขาใช้คำว่าบาร์ซ่า line up บาเยิร์นโกมัน if เนย์มาร์ and เลาตาโร deal fall through นะครับหมายถึงว่าถ้า ดีลของเนย์มาร์และเลาตาโรมาร์ติเนสล่มลง บาร์ซ่าอาจจะหันมาหาคิงเลสโกมันของบาเยิร์นมิวนิกนะครับนักเตะมีค่าตัว อยู่ประมาณ60ล้านยูโรตามที่สื่อคาดการไว้นะก็เป็นผู้เล่นในตำแหน่งปีกนะครับเล่นได้ทั้งฝั่งปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวาแต่ นะถ้าถามความคิดเห็นของผมนะครับสมมุติ ในเคสที่แบบร้ายแรงที่สุดบาร์ซ่าไม่ได้ทั้งเนย์มาร์และเลาตาโร่ผมว่า เก็บเงินเอาไว้ดีกว่าไม่จำเป็นจะต้องเอาไปลงทุนนะครับเพราะว่านี่ก็ไม่ใช่ถูกๆ60ล้านยูโรนะแล้วเห็นฟอร์มของโกมังในช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ได้แบบโอ้หวือหวาขนาดที่จะต้องไปลงทุนในระดับ60ล้านยูโรผมว่ายังสามารถเก็บเงินตรงส่วนนี้ เอาไปเสริมทัพในตำแหน่งอื่นๆนะครับถ้าเกิดไม่ได้เนย์มาร์และเลาตาโร่จริงๆนะครับไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปซื้อแล้วผมก็ยังไม่ได้เห็นสื่อของสเปนรายงานด้วยมีแค่สื่อในเยอรมนีที่พูดถึงดีลนี้นะครับก็เคยเป็นตัวหลักในยุคของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าที่เป๊ปคุมบาเยิร์นแต่พอเป๊ปย้ายออกไป อยู่กับแมนซิตี้ นะครับ ฮันเซ่ฟลิก เข้ามาคุมบาเยิร์นก็แทบจะไม่ได้ลงสนามเลย นะครับไม่จำเป็นนะผมมองว่าไม่เอาดีกว่า นะครับเรื่องของเนย์มาร์เนี่ย ก็มีข่าวมาฝากอีกหนึ่งข่าว นะครับ สามีคนใหม่ของแม่เนย์มาร์ อายุ 22 ปีนะครับเนย์มาร์เนี่ยอายุ 28 นี่คือคนในภาพนี้ที่ถ่ายภาพคู่กับเนย์มาร์นะครับตรงกลางนี่คือถ่ายภาพคู่กับคุณแม่ของเนย์มาร์นะครับ อายุ 22 ปีนะสามีใหม่ของแม่อายุน้อยกว่าตัวเอง 6 ปี เนี่ยครับเขาก็มีการโพสต์ นี่ นะไปดูใน IG ของแม่เนย์มาร์เนี่ยนาเดียกอนคาเวสนะครับพ่อของเนย์มาร์ก็มาคอมเมนต์ด้วยแต่จริงๆแล้วฝรั่งเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องอะไรแบบนี้นะครับ ก็เข้าใจได้นะก็ถือว่าเป็นสีสันนะ พ่อเลี้ยงตัวเองเด็กกว่า นะครับแต่ว่าก็ นะไม่ได้เป็นเรื่องราวดราม่าอะไรนะแค่หยิบยกมา เล่าสู่กันฟังเฉยๆนะครับก็เป็นเรื่องที่แปลกดี นะอ่ะมาดูเรื่องของเลาตาโร่ มาร์ติเนสครับวันนี้มีบทสัมภาษณ์จาก เขาเป็นน้องชายนะน้องชายของเอเย่นเลาตาโร่นะครับเซคิโอซาลาเต้เป็นอดีตนักเตะ เป็นอดีตนักฟุตบอลนะครับ เอเย่นของเลาตาโร่เนี่ยชื่อว่าเบโตยาเก้คนนี้เป็นน้องชายของเขา นะครับเขาไปออกรายการทาง Fox Sports ของเซาท์อเมริกานะครับให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าเชื่อผม เลาตาโร่เนี่ย ย้ายไปสเปนแน่นอน นะแล้ว พิธีกรก็ถามต่ออ๋อมีโอกาสที่จะย้ายไปเรอัลมาดริดหรือเปล่า ซาลาเต้บอกว่าเป็นไปไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเขาจะย้ายไปสเปนเนี่ย นะครับ เขามีตัวเลือกเยอะแยะมากมายหลายสโมสรที่ให้ความสนใจแต่ถ้าเขาต้องเลือกทีมเดียวเนี่ยเขาจะเลือกเซ็นสัญญากับบาร์เซโลนา แน่นอน นะเลาตาโร่เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเป็นนักเตะที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอด นะครับเป็นนักเตะที่ ไม่มี limit นะเป็นพวกแบบ น้ำ ครึ่งแก้วสามารถพัฒนาตัวเองได้อยู่ตลอดไม่ปิดกั้น นะครับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะแล้วเขาก็บอกว่าปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เลาตาโร่เลือกไปเล่นให้บาร์เซโลนาไม่ใช่ใครที่ไหนครับนั่นก็คือการได้เล่นเคียงข้างกับลิโอเนลเมสซี่ซึ่งเป็นเหมือนความฝันที่เป็นจริงสำหรับตัวของเลาตาโร่มาร์ติเนสนะครับซาลาเต้ให้สัมภาษณ์ไว้แบบนี้ นะแต่ว่าเราต้องทำความเข้าใจแบบนี้ครับ ไม่แน่ว่าเขาอาจจะรู้อะไรมาอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าน้องชายของเอเย่นเนี่ยเขาไม่ได้มีส่วนร่วมนะเกี่ยวกับการตัดสินใจหรือว่าเกี่ยวกับการเจรจาพูดคุยข้อเสนอนะครับดังนั้นบทสัมภาษณ์ของซาลาเต้เนี่ยเราก็รับฟังเอาไว้ได้ส่วนหนึ่งแต่อย่าเพิ่งไปแบบโอ้ยเอาเว้ยยังไงก็ได้เลาตาโร่แน่นอน 100% ยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ให้แค่รับฟังเอาไว้นะครับเขาอาจจะไปรู้เบื้องลึกเบื้องหลังอะไรมาอันนี้ไม่ทราบได้ นะครับแต่พอพูดแบบนี้มันก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าอย่างน้อยเนี่ย นะก็เชื่อได้ว่าเลาตาโร่น่าจะมีใจให้กับบาร์เซโลนาจริงๆเพราะว่าเขาจะต้องมีการพูดคุยกับพวกคนใกล้ชิดพูดคุยกับคนรู้จักคนสนิทแล้วซาลาเต้ก็เป็นหนึ่งในคนที่คลุกคลีอยู่กับเลาตาโร่เป็นคนอาร์เจนไตน์เหมือนกันนะครับแล้วก็ทำงานปัจจุบันนี้ก็ทำงานเป็นเอเย่นเหมือนกันแต่แค่ไม่ได้เป็นเอเย่นโดยตรงให้กับเลาตาโร่นะครับคอยช่วยงาน นะเอเย่นของเลาตาโร่อีกทีหนึ่งนะครับช่วยกันไปช่วยกันมาช่วยกันอีกทอดหนึ่ง นะครับอ่ะก็ เรื่องของเลาตาโร่เนี่ยมันไปเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับวันนี้มีรายงานจากสื่อฝั่งอังกฤษบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยตัดสินใจแล้วว่าจะจ่ายค่าฉีกสัญญาจำนวน 97.5 ล้านปอนด์หรือ 111 ล้านยูโรเพื่อฉีกสัญญาเลาตาโร่มาร์ติเนสนะครับแต่ผมจะบอกว่าต้นฉบับของข่าวนี้มาจากเดอะซันครับ เดอะซันสื่อที่ขึ้นชื่อเรื่องของข่าวสีสันข่าวกระแส นะครับเป็นต้นทางในการรายงานข่าวของเลาตาโร่เป็นที่แรกดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องกรองนะครับยังไม่สามารถปักใจเชื่อได้ ผมยังไม่เชื่อว่าแมนซิตี้จะกล้าตัดสินใจ ในเร็วๆวันนี้ เนื่องจากเขายังไม่ทราบผลการอุทธรณ์โทษแบนฟุตบอลยุโรปจากยูเอฟ่านะครับ มีโอกาส ที่แมนซิตี้จะโดนแบนจากการไปเล่นในเวทียุโรปแล้วถ้าเกิดโดนแบนขึ้นมาจริงๆมันจะเป็นปัจจัยสำคัญต่อการตัดสินใจของตัวนักเตะนะครับว่าจะเลือกย้ายไปเล่นให้กับแมนซิตี้หรือเปล่า แล้วผมยังเชื่อว่าเลาตาโร่เขาก็คงมองเรื่องของการไปเล่นใน UEFA Champions League เป็นสำคัญเหมือนกัน เนื่องจากนักเตะกำลังอยู่ระหว่างการพัฒนา เขาต้องการสั่งสมประสบการณ์ในการเล่นในบนเวทียุโรป อยู่อินเตอร์เขาได้ไปเล่นนะครับ ย้ายมาบาร์เซโลนาเขาก็ได้ไปเล่น แต่ไปแมนซิตี้มันยังมีความเสี่ยง ดังนั้นข่าวนี้ผมมองว่าเป็นเพียงแค่ข่าวสีสันจากเดอะซันนะครับ ยังไม่น่าจะมีความจริง เพราะว่าพยายามไปสืบดูสื่ออื่นๆแล้ว ก็ยังไม่เจอสื่อที่มีความน่าเชื่อถือกว่าเดอะซันที่เอาข่าวฉีกสัญญาของเลาตาโร่มาเล่น นะครับ อ่ะก็บอกเอาไว้ก่อนเผื่อจะเจอสื่อในไทยนะครับ ที่เขาก็จะขึ้นพาดหัวว่าแมนซิตี้ตัดสินใจแล้วฉีกสัญญานักเตะ จากอินเตอร์มิลาน 97.5 ล้านปอนด์นะแต่ให้รู้ตรงกันว่ามาจากเดอะซันบาร์เซโลนายังคงมีโอกาสมีความเป็นไปได้ที่จะได้ตัวอยู่ นะครับ ถัดมาครับมีบทสัมภาษณ์ของเอเมอร์สันครับแบ็คขวาที่บาร์เซโลนาปล่อยให้เรอัลเบติสยืมไปใช้งานนะครับเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อเขาบอกว่า ไปให้สัมภาษณ์กับอาร์สนะบอกว่า I'm now ready to play for Barcelona ตอนนี้ผมพร้อมแล้วสำหรับการจะเล่นให้กับบาร์เซโลนามีข่าวก่อนหน้านี้ว่าบาร์ซ่าอาจจะดึงนักเตะกลับมาใช้งานเลยในซีซั่นหน้านะครับ จริงๆแล้ว เอเมอร์สันเนี่ยมีสัญญากับเบติสจนถึงปี 2021 แต่ว่าถ้าเกิดบาร์ซ่าต้องการที่จะดึงมาใช้งานเลยเนี่ยบาร์ซ่าต้องจ่ายให้กับเบติส ในจำนวน 8 ล้านยูโร ซึ่ง ก็ไม่ใช่จำนวนเงินที่เยอะอะไรนะครับ บาร์ซ่าสามารถจ่ายให้ได้ นะครับ6 ล้านยูโรขออภัยไม่ใช่ 8 ล้านยูโร จ่ายให้กับเบติส 6 ล้านยูโร ก็จะสามารถดึงเอเมอร์สันเนี่ยมาใช้งานได้ทันทีนะครับเขาให้สัมภาษณ์กับอาร์สเขาบอกว่าใช่ตอนนี้ผมพร้อมที่จะเล่นให้กับบาร์เซโลนาแล้ว ผมเคยถูกถามหลายต่อหลายครั้งก่อนหน้านี้ว่าคุณพร้อมหรือยัง ผมจะบอกทุกคนอีกครั้งหนึ่งว่าผมพร้อมที่จะเล่นให้กับทั้งบาร์เซโลนาและทีมชาติบราซิล ผมเนี่ยไม่วิตกกังวลกับเรื่องนั้นเลย แต่ตอนนี้ผมอยู่กับเบติส จิตใจของผมเนี่ยผมก็ต้องทำเพื่อเบติสอย่างเต็มที่ นี่คือสิ่งที่ผมต้อง ตอบให้ชัดเจนแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมได้ย้ายไปเล่นให้บาร์เซโลนาผมก็พร้อมที่จะรับบทบาท การลงสนามเป็นตัวจริงเพราะว่าการเล่นให้กับบาร์ซ่ามันเป็นความฝันของผมที่มีมาตั้งแต่เด็กแล้วผมเป็นแฟนบาร์ซ่าตัวยงเพราะว่าชาวนักเตะบราซิลเนี่ยมาค้าแข้งที่บาร์เซโลนา ก่อนหน้านี้เยอะแยะมากมาย นะครับพอเห็นบทสัมภาษณ์แบบนี้แล้วเนี่ยยิ่งทำให้เชื่อว่าบาร์ซ่ามีโอกาสที่จะดึงตัวกลับมาใช้งาน นะในฤดูกาลหน้านะครับจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับว่าบาร์ซ่าจะเสียเนลสันเซเมโดหรือเปล่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้กำลังเจรจาอยู่กับแมนซิตี้ในการสลับขั้วนะครับแลกเปลี่ยน เซเมโดกับชูอัลกานเซโลนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่า ไม่ได้จริงๆเนี่ย บาร์ซ่าก็อาจจะขายเซเมโดออกไปให้เงิน ได้เงินกลับมาก้อนหนึ่งแล้วก็ดึงเอาเอเมซอนเนี่ยกลับมาใช้งานนะครับเพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ย ฟอร์มการเล่นกับเรอัลเบติสไม่น่าห่วงสามารถยืนเป็นตัวจริงให้บาร์ซ่าได้แน่ๆนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งดีลที่ต้องติดตามดูค่าใช้จ่ายที่จะเสียเนี่ยไม่เยอะ นะครับนิดๆหน่อยๆ6ล้านยูโรเองก็สามารถดึงกลับมาใช้ได้แล้วนะครับ ปิดท้ายที่อีวานราคิติชแล้วกันนะครับวันนี้เขามีให้สัมภาษณ์ Exclusive กับทาง Mundo Deportivo เกี่ยวกับประเด็นเรื่องของอนาคตราคิติชบอกว่าตัวเขาเนี่ยกำลังอยู่ระหว่างการตัดสินอนาคตว่าจะไปยังไงต่อจะย้ายไปทีมไหนนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องดราม่าจริงๆเนี่ยผมเห็น นะสื่อรายงานข่าวนี้เนี่ยสักระยะหนึ่งแล้วตั้งแต่ตอนแรกๆที่เขาโพสต์เลยนะครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ยว่าราคิติชเขาโพสต์ภาพ นะแบบภาพในความทรงจำ หลายๆอย่างของเขาอะนะครับเกี่ยวกับการลงเล่นในฟุตบอลโลก 2018 นะซึ่งเขาก็โพสต์หลายภาพเนี่ยครับเราเข้ามาดูใน Instagram นะ เยอะแยะมากมาย หนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นเกมที่โครเอเชียเจอกับอาร์เจนตินาแล้วโครเอเชียเนี่ยก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้นะครับซึ่งดราม่ามันเกิดขึ้นในภาพนี้ครับเป็นภาพที่ราคิติชเนี่ยแตะบอลผ่านลิโอเนลเมสซี่เข้าไป นะครับเมสซี่พยายามเข้าสกัดแล้วก็ราคิติชก็แตะบอล ผ่านเมสซี่ไปได้ นะ คือมันมีดราม่าว่าแฟนบอล บาร์ซ่าจำนวนหนึ่งเนี่ย บอกว่าการที่ราคิติชลงภาพนี้ เป็นการไม่ให้เกียรติลิโอเนลเมสซี่ซึ่งผมมองว่าแม่งปัญญาอ่อนมาก คือเขาก็ลงภาพรวมๆอ่ะหลายๆภาพมันไม่ได้ว่าเอ้ยตั้งใจจะแบบลงภาพนี้ภาพเดียวซะที่ไหนผมมองว่าแม่งปัญญาอ่อนอ่ะคือมันเป็นดราม่าที่แบบไม่มีอะไรเลยเว้ย ดังนั้นผมก็อยากจะเตือนสตินะครับแฟนๆบาร์ซ่า นะที่ติดตามทางช่องทางของผมเนี่ยผมอยากจะบอกว่ามันไม่ได้แบบเป็นเรื่องที่ควรจะมานั่งด่าราคิติชจนเกิดเป็นกระแสแบบ ติดแฮชแท็กราคิติชเอาท์อ่ะซึ่งผมมองว่ามันไม่สมควร มันไม่ใช่เรื่องอ่ะ นะครับนะก็อยากจะให้เข้าใจตรงกันว่าอย่าไปดราม่าเลยเรื่องแค่นี้เองนิดๆหน่อยๆนะครับคือเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะลงภาพเดียวเขาก็ลงหลายๆภาพร่วมกัน นะครับซึ่งถ้าเป็นผมเนี่ยผมรู้สึกพาวอ่ะรู้สึกภูมิใจว่าครั้งหนึ่งกูสามารถแบบ ล็อกหลบนักเตะที่ดีที่สุดในโลกได้อ่ะความรู้สึกผมจะเป็นแบบนั้นมากกว่าเสียอีก นะครับซึ่งราคิติชก็ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้เขาบอกว่าผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย ให้เกียรติผมบ้างผมไม่ใช่ถุง มันฝรั่ง เขาพูดแบบนี้นะครับ I'm not black potato ผมไม่ใช่ถุงมันฝรั่งทุกคนควรจะให้เกียรติผมด้วยผมลงภาพไปผมไม่ได้คิดอะไรเลยมันก็เป็นการแบบลงความทรงจำครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นในฟุตบอลโลกแล้วภาพของเราเนี่ย นะเวลานักเตะมันลงไปเตะในสนามเนี่ยภาพที่มันมีแต่ละแมตช์เนี่ยมันไม่ได้เยอะเขาก็เลือกภาพที่คิดว่ามันดีที่สุด แค่นั้นเองนะครับไม่น่ามีดราม่าอะไรส่วนบทสัมภาษณ์เต็มๆเดี๋ยวแปลให้อ่านกันในเพจนะก็ติดตามได้เหมือนเดิมนะครับโอเคนี่คือข่าวที่เอามาฝากกันในวันนี้นะก็หลายๆเรื่องน่าสนใจนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวค่าตัวเกี่ยวกับเนย์มาร์ถ้ายิ่งถูกลงมาเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะได้ตัวมากกว่าเดิมนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe แล้วก็แฟนๆนะครับ ใครที่เล่น FIFA Online 4 เมื่อวานนี้ผมทำ EP 1 นะอาจจะยังมีแบบติดขัดบ้างมีปัญหาเรื่องของสัญญาเรื่องเสียงนิดๆหน่อยๆแต่ก็ฝากรับชมด้วยเมื่อวานเป็นการเปิดแพ็คนะครับเกือบ 7,000 บาท นะครับได้ไอคอนมา1ตัว เป็นตัวไหนเข้าไปดูกันได้นะครับแล้วก็อนาคตเราจะได้มาเจอกันสำหรับ FIFA ในการ stream เล่นนะครับผมก็จะพัฒนาฝีมือร่วมไปกับทุกๆท่านด้วยแล้วก็อนาคตเราได้มีโอกาสมาเจอกันนะครับอ่ะโอเควันนี้ก็ลาไปก่อนครับกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ